คลิปนี้ถ่ายจากเหตุการณ์จริงไม่ได้ถ่ายทำ คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เราไปกวนตีนเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับไอ้เหี้ยเครียดครับทุกคนเครียดแล้วคลิปนี้เครียดแล้วตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว เริ่มตึงแล้วครับเริ่มตึงแล้ว ผมบอกเลยเริ่มตึงแล้วเจอจนได้กู ไอ้เหี้ย
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย ป่านนี้คงคอยเงาง้อยใจลอยคอยหา น้องจงเข้า
ขอขอบคุณนะครับผมสปอนเซอร์ใจดีนะครับผมที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับผมแบบเป็นสปอนเซอร์หลักเลยนะครับที่นี่นะครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่กับเรามานานมากเลยครับต้องบอกว่าประมาณปีสองปีแล้วนะครับผมถ้าไม่ชัวร์จริงเขาหายไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้เขายังอยู่อยู่แล้วก็อยู่มานานกับเราแบบนานมากๆทั้งให้แบบสปอนเซอร์ค่าน้ำมันค่าที่พักหลายๆอย่างนะครับผมต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมใครที่อยากเล่นก็สามารถ add กลับไปได้เลยนะครับผมกับแอด บี เอ็น เก้าเก้า ครับ
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพีเบเกอร์นะครับผมก็กระเป๋ากูหายไปไหน รู้ กูบอกเลย <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปขี่น้องวาฬนะครับผมของช่างบิลลี่อิตาโย๊ะนะครับผมไปหมอบแบบคือเนี่ยผมตั้งใจว่าคือรถอ่ะของน้องมันเป็นที่บีนทำนะครับแต่น้องมันห่วงรถนะครับผมซึ่งวันนี้คือทุกวันนี้นะครับผมก็แบบแบบอืมกูเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ก็ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพารถแบบไปเหลี่ยมใส่น้องมันนะผมแบบว่าเราแบบคือจะเหลี่ยมขี่ล้มไปเลยอ่ะแบบล้มจริงๆอ่ะผมอยากจะรู้ว่าพฤติกรรมการที่เราเอารถไปล้มอ่ะคนแม่มันจะรู้สึกยังไงนะครับ
A few moments later.
มาดูกันว่าเผื่อจะมีวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นนะมาโดนมาแดกรถลูกเล็กๆแบบเราบ้างนะครับผมก็ไม่ได้จะขิงอะไรนะแต่ว่าอยากจะโดนแดก รถหรือขยะวะเนี่ยบิดตึงมือชิบหาย เออมีใครที่แบบตึงๆบ้างขอแบบตึงๆอ่ะ ที่แบบยกล้อแบบขี่รถโก้ๆคนไปอะไรเงี้ยเฮ้ยว่างๆว่างๆอ่ะเออพี่เบิร์ดอะไรเงี้ย หืม อยากเจออะไรที่แบบตึงๆว่าหมอบใส่กันน่ะใครแบบขี่มาก็สะกิดหน่อยเด้อว่ะเวลาเจอผมเนี่ย ขอแบบสะกิดมาเลยทุกๆรอบอ่ะเจอผมอ่ะมาเลยอยากโดนตึงๆว่ะเฮ้ย เจ็ดสิบโลอ่ะรับแบกรู้จักป่ะ เจ็ดสิบโลรับแบกเมื่อขี่กวนตีนผมอะครับเมื่อกี้ ผมอยากรู้อ่ะอยากลองสะกิดว่ะอยู่มาขี่กวนตีนผมอ่ะ ใครว่า ไม่มีป้ายทะเบียนด้วยนะครับอย่าให้รู้นะใคร เฮ้ยชะลอไว้เฮียเขาจะทุบเราบอกว่า เฮ้ย เฮ้ยเข้าจริงวะ ขี่ดีๆดิเฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปล่า นึกว่านึกว่า นี่ไหนวะ โอ้โหอย่าร้อยหกอ่ะ สัส ไป เอาดิ ขี่ใครไหวผมเปล่ารถเก๋งก็ไม่ทันน่ะ อ่ะโอ้ขี่ตามหลังมาด้วยไอ้สัตว์ก็อาจจะมีคำหยาบบางก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม มาเด้มาเด้ โอ้ตามหลังด้วย แต่เราไม่รู้จักว่าใครวะไอ้เหี้ยแม่ง เหี้ยเขารู้จักเราหรือเปล่าเอาเหี้ยชี้หน้าผมด้วยอ่ะ ไอ้สัตว์ เพราะตอนนี้น้ำหนักผมจะลงหกสิบนะครับคือเบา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 ถือว่าเบากว่าเดิมเยอะนะครับถ้าแปดสิบผมว่าน่าจะไม่ถึงร้อยหก โอ้ยแต่รถเก๋งนี่เดี๋ยวใครว่าไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีมาขี่บนตีนผมอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ ขี่ไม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 ่นี่ไม่ไม่ไม่ห่างผมด้วยนะครับพอผมชะลอเขาก็ชะลอ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยใจคอไม่ดีแล้วว่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะแบบเราไปกวนตีนเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เฮ้ยใจคอไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ผมใจรู้สึกแบบวิวๆเลย ไม่กล้าบิดนะครับเขาขี่ไปอ่ะ เหี้ยผมใจหายด้วยว่ะไอ้เหี้ยไม่กล้าไปต่อ จริงๆคือผมจะไปเที่ยวนะครับไปขี่ไปเที่ยวน้ำตกอะไรเงี้ย เขาเขาขี่ไม่ไม่ห่างผมเลยอ่ะผมบิดเขาก็บิดเขาก็ทืบตามนะครับ พอผมขี่ช้าเขาก็ชะลออ่ะ ไอ้เหี้ยงงว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ เขาใจยังไงผมก็ ไอ้เหี้ยไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะผมผมผมก็ต่อยอ่ะมาเด็ก ผมก็สู้อ่ะ แต่ถ้าเขาแม่งผิดเราผิดอ่ะไอ้เหี้ยเออนั่นมันเราผิดหรือเปล่าวะ เหี้ยเราผิดหรือเปล่าวะเหี้ย ประเด็นคือผมไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าไงแล้วแม่งเขาไปห่างๆไม่ห่างเราเลย ไอ้เหี้ยเครียดครับทุกคนเครียดแล้วคลิปนี้เครียดแล้วตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว เริ่มตึงแล้วครับเริ่มตึงแล้ว ผมบอกเลยเริ่มตึงแล้ว ไอ้เหี้ยเจอแบบนี้ ผมว่าผมไปเคลียร์เขาแม่งดีกว่าเว้ย ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยผมขี่บนถนนยังไปน่าจะเขาไม่รู้ไม่ต้องไปที่เดียวเราชิบหายเลยนะไอ้เหี้ยจอดแล้วด้วยทุกคน เหี้ย จอดเลี้ยวๆวะ สัตว์เอ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เหี้ยใจคอไม่ค่อยดีละ ใจเริ่มวิวๆแล้วครับ ไอ้โหแล้วจะไปเอาคลิปไงพอดีว่านัดน้องไว้ครับนัดน้องๆไว้ขับรถ เฮ้ยเปิดไฟเลี้ยวแล้วไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยไปทางเดียวกับเราด้วยไอ้เหี้ย เจริญละ เหี้ยเอ้ยเฮ้ยจอดเหรอวะ โอเคครับผมเราก็เดินทางไป เมื่อกี้เขาขี่เขาขี่เข้าไปทางเดียวผมอ่ะผมเลยจอดให้เขาไปกันก่อนนะครับ ไอ้ที่ไม่กล้าขี่ตามเขาน่าจะไปไกลแล้วแหละผมว่านะ เดี๋ยวเราลองขี่ไปดูครับ มาเที่ยวยามเย็นครับแต่แม่งรอแค่ค่ำเลย ไอ้เหี้ยกลัวว่าเขาจะจอดรอประเด็นนะที่ผมไม่กล้าขี่ไปนะครับคือกลัวเขาจะจอดรออย่างเดียวตอนเนี้ย ก็ขอเขาไปก่อนแล้วเด้ออย่ามาจอดรอเด้อ ไอ้เหี้ยเอ้ย เจอจนได้กู ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เบิ้ลทำไมเบิ้ลทำไมเบิ้ลหลายทีแล้วเบิ้ลทำไม เบิ้ลทำไมเบิ้ลทำไมเบิ้ลหลายทีแล้วเบิ้ลทำไม
ขอโทษครับ ขอโทษพี่ขอโทษครับครับผม ครับ ครับ ไอ้เสียงไปดีกว่ากูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเขาตบมาครับโอ้โห โอเคครับคลิปนี้ผมไม่มีอารมณ์ถ่ายแล้วครับผมขอโทษทุกคนด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมลาไปก่อนวันนี้ครับ ไอ้เหี้ยมาตบกูเฉยสัตว์ เย็ดแม่